เหลือเวลาอีกแค่7 วันเท่านั้น กูจะต้องแต่งงาน กับกุสุมา เมียของมึง ความแค้นของกู มันเริ่มขึ้น ระหว่างไอ้มังมหารามี กูจะต้องชำระแค้นมัน ภายในเวลา7 วัน
พระองค์
กูจะตามไปทวงความแค้น กับสิ่งที่มันได้ทำกับกูเอาไว้
อย่าไปเลยพี่ค่ะ อันตรายมาก
ซึ่งครั้งนี้กูจะขอไปตัวคนเดียวเท่านั้น
อย่าไปเหลือพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านอย่าเลยพระองค์
กูจะไปทวงความแค้น ด้วยตัวของกูเอง และห้ามใครอ้ายอีหน้าไหนตามไปช่วยเหลือกู ถ้าหากว่าใคร ตามไปช่วยกูแล้วก็ กูจะให้มันได้ตายและที่ฝัน
ของท่าน ให้หม่อมไปด้วยไหม ทิ้งหม่อมเลย
กุสุมา
ทิ้งหม่อม
เป็นโอกาสดีแล้ว
อะไรมึงล่ะ
พระองค์รู้ว่ากูเป็นผัวเมียกัน แล้วพระองค์ไปทำศึก กูต้องตามไป กูจะไปหาเมีย จะไปหากุสุมา
เฮ้ย
กุสุมา
เฮ้ยมึงจะบ้าไงแล้วพระองค์ท่านล่ะเขาไปตัวคนเดียวนะใครจะช่วยเขา
จะให้กูทำไงเพื่อนพระองค์สั่งว่า ถ้าใครตามไปหัวขาด
จะเอายังไงจะไปรู้ไหมล่ะ เอาไงอะเอาไงไม่มีใครบอกเลยเอาไง
สุมา
กูไม่รู้นะว่าเอาไงเนี่ยเอาไง
เฮ้ย
กูจะหลุดพ้นจากตรงนี้ไปได้ยังไง
น้อง สมุยาจะนองอยู่ไหน
อะไรนะ ไปทางนู้น
อีกสองคนอยู่ที่ไหน
ใครกูไม่รู้
พระองค์ไปคนเดียว
มึงต้องไปช่วยมึงอย่าเห็นแก่ตัวมึงต้องไปช่วย
แล้วถ้า หากพวกเราไม่ไปทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้น
ตายดิ
ไม่ได้ จะปล่อยพระองค์ตายไม่ได้
เออ
เพราะฉะนั้น
มึงนี่กลับลำไวยังเลย
เอาแล้ว มึงไปตามจานองมา
ใครนะ
ไปตามจานองมา
ที่ผ่านแล้วจานน้องไอ้ติ๊กหรือไอ้เอ็กเนี่ย
มึงไปตามไอ้ลงมึงชื่ออะไรนะ
ลองกอง
ไปตามทหารมึงกูจะไปช่วยพระองค์ท่าน
ฮะ
ไป
เอายังไงกลัวยังไง
เฮ้ยพี่ดาวอยู่ไหนพี่ดาวอยู่โน่น ไปแยกย้ายไปช่วยก่อนเร็ว